สวัสดีค่ะ พี่จอยค่ะ จากเดนมาร์ก วันนี้วันที่ 11 พฤษภาคม ที่เดนมาร์กตอนนี้เวลาเราๆ 1 ทุ่ม อากาศข้างนอกก็ ราวๆ 9 องศา วันนี้คือช่วงนี้มันจะเป็นฤดูใบไม้ผลิ คือ ใบไม้นี่จะเป็นสีเขียวอ่อนแล้วออกบานเต็มหมดแล้วนะคะ แล้ววันนี้จะพาเข้าไปในป่า แล้วป่าที่นี่จะเป็น เขาจะมีเจ้าของคือเป็นส่วนบุคคล สถานที่ส่วนบุคคล แต่ว่าที่เดนมาร์กส่วนมาก เขาจะให้คนข้างนอกเข้าไปเดินเล่นในป่าได้ แล้วก็ ส่วนมากพี่จอยก็จะมาวิ่ง คือทางเส้นนี้ก็จะ 5 กิโลเมตรนะคะ เดี๋ยวเราไปชมป่าของเดนมาร์กกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางแยกนะคะ ถ้าเราไปด้านซ้ายก็ จะมีความยาว 3 กิโล แล้วถ้าเราไปด้านขวา ก็จะมีความยาว 5 กิโลเมตร แล้วก็ เห็นไหมคะว่ามันจะ สวย แบบสีเขียวอ่อน แล้ว ต้นใหญ่ๆนี่ก็เขาเรียกว่า เอลมัทไข่ แต่พี่จอยไม่รู้ว่า ภาษาไทยนี่เขาพูดว่าอะไร แต่เอลมัทไข่นี่มันจะเป็นแบบ ต้นไม้ที่เหนียว ต้นที่เราเห็นเมื่อกี้นี่ไม่ค่อยมีตา คือจะสวยมาก แต่ว่าถ้า บางที่ที่อื่นที่เคยเห็นมานี่จะ ต้นไม้ชนิดนี้จะมีตาเยอะมาก แล้วเวลาเอามาทำฟืนนี่มันจะ เหนียวมากๆอ่ะ ถ้าเราจะเอา ขวานไปตีให้มันแตกออกจากกันนะเนาะ แล้ว ช่วงนี้ตรงนี้นะคะ ก็จะเขาเรียกว่าปื้อฉาย ปื้อฉายก็เขาเรียกเป็นต้นไม้ มันชื่อว่าปื้อ เป็นคล้ายๆกับเป็น ต้นไม้ประจำชาติของประเทศเดนมาร์กค่ะ ต้นไม้นี่ก็ส่วนมากเขาก็จะเอาไปทำแบบ พื้นไม้ที่เขามาทำบ้านนะคะ หรือว่าถ้าเศษของมันเขาก็จะไปทำฟืน ที่จะจุดไฟในเตาผิงนะคะ เนี่ยสวยสวยมากๆ แล้วสูงด้วย แต่ส่วนมาก ที่แผ่นดินของเดนมาร์กก็ ส่วนมากก็จะปลูกเนี่ยค่ะ Bøgetræ Er fasan fugl eller
Det er fugl, ja.
Det er en fugl. มีเสียงนกด้วย ตรงนี้ก็เป็นทางแยก ถ้าปกติก็จะวิ่งเนี่ยสองทาง แต่ว่าเชื่อมเข้าหากันได้ด้านหลังอะค่ะ อันนี้มีตัวนก เขาเรียกว่าฟาเซน ที่จริงก็จะมีเยอะนะคะ ที่เดนมาร์กในชายป่า แล้วตอนนี้เราก็ออกมา จากป่านะคะ มันจะเป็นคล้ายๆกับทุ่งนาบ้านเราอะ แต่ว่า ถ้าเขาจะปลูกอะไรนี่ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของนะคะ ด้านขวามือนี้ก็จะเป็นไร่แบบข้าวบาเล่ แล้วก็ถ้าเป็น ผลผลิตเขาก็จะเอาไปทำ ขนมปังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเดี๋ยว จะให้ดู ปราสาทเล็กๆนะคะ คือปราสาทนี้ก็ เขาเป็นเจ้าของป่าตรงนี้ค่ะ เนี่ยอยู่ตรงนู้น เป็น ปราสาทส่วนบุคคล สวยไหมคะ คือบรรยากาศมันจะดีมากอะเพราะว่า อากาศนี้บริสุทธิ์ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราเข้าป่าต่อ <laughs> คือตรงนี้ก็เขาก็คงทำแบบให้วิว จากปราสาทเขา ออกมาใช่ไหม จะได้ มอง ออกไปข้างนอก ได้เห็นแบบยาวๆไป โอเค ตรงนี้ก็เป็นข้าวบาเล่อีกนะคะ เป็นไร่ข้าวบาเล่ เจ้าของคนเดิม <laughs> คือจะเป็น หลายๆร้อยไร่เนาะ
Rådyr.
ที่จริง อ๋อมีกวางเหรอ กวางตัวเล็กๆอยู่ตรงนู้นอ่ะ มองเกือบไม่เห็นเนาะ เนี่ย <laughs> ที่จริงต้นข้าวตรงนี้อ่ะมันโตมาก ก็แสดงว่าเขาปลูกตั้งแต่เมื่อก่อนหน้าหนาวนะคะ แล้วมันก็จะผ่านหน้าหนาวมาโดยมันไม่ตาย แล้วทีนี้พอ หน้า ใบไม้ผลิเสร็จแล้วมันก็จะโตรวดเร็วมากอะค่ะ แล้วถ้าอีกสัก2 เดือนนี่เขาก็คงจะเกี่ยวได้แล้ว โอเค ตอนนี้เราก็จะออกจากป่าอีกแล้ว แล้วก็ จะมี ท้องนานะคะ Er det ikke sukkerroer, de planter her? Det ligner bare sådan.
Grønkål.
Nej. Det kunne godt ligne noget andet. ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาปลูกอะไรอะเนาะ วิวสวยมากเลยนะคะ ถ้าขยันออกมาเดินตอนเย็นน่ะ จะได้ทั้งอากาศบริสุทธิ์ แล้วก็ ความสวยความงามเข้าไปในสายตาเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันก็ทุ่มกว่าๆแล้วเนาะ ตอนเย็น อากาศก็โอเคอะ ไม่หนาว แล้วก็ไม่ร้อน พอ ผ่านจากจุดนี้ไปเราก็ จะเข้าป่าอีกรอบหนึ่งนะคะ เนี่ย แล้วก็จะมีทางแยก ถ้าไปด้านซ้ายก็จะ ออกอีกที่หนึ่งคือจะสั้นกว่า แล้วก็ เราส่วนมากถ้าพี่จะออกมาวิ่ง 5 กิโลเมตรนี่ก็จะไปตรงไป นะคะ แล้วเราเดินตรงไปเดี๋ยวเราจะออกไปดู ต้นไม้ต้นปื้อนี่นะคะ ต้นใหญ่ๆสวยสวย นะคะ โอเค มาถึงแล้วค่ะ เนี่ย มันจะสวย เพรียว แล้วก็สูง เดี๋ยว พี่จอยว่ามันสวยมากอ่ะ สูงสูงเนาะ